สวัสดีครับ ผมชื่อน้องปกป้อง
วันนี้
ปกป้องจะมาที่น้องน้องนุชหุ่นยนต์นี่ปกป้องจะมา
เย้ <laughs> ไปแล้วเดินต่อไป
โอ้
ไปต่อไปเลยครับ มีตัวอะไรบ้าง มายืนไปเดินถ่ายรูปด้วย บอกว่ามาถ่ายรูป ไปไปถ่ายรูปครับ
ไปเร็วเร็ว ไปเร็วเร็วพ่อไปอีกไปอีก
ไปต่อไปตัวต่อไปครับ ตัวต่อไป ไปไปถ่ายรูปไป
มันมีเสียง
โอ้มันมีเสียงด้วยเหรอ
ข้างหลังก็มี ดูฟังเสียง เห็นไหม
มันจะบินแล้วใช่ไหม ไหนปกป้องไปดูตรงนู้นไป ไปเดิน เดินต่อเลยครับ <laughs> กลัวเหรอ ไปไปไปดูกันเดินไปเดินไปเลย ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย มามามา เพราะเรายังไม่เค เห็นตัวนี้เลย เฮ้ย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 
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ เขาใส่ตัวใช่ไหมเขาไม่ได้เอาขา
ลองวิ่งไปตีสิวิ่งไปตีขาสิ วิ่งไปตีขาแล้ววิ่งมาหาพ่อไป เฮ้ยมีเสียงด้วย
พี่ปู พี่ปู
ไปเดินต่อไปครับ
พ่อดูเรายังไม่เคยเห็นเลย
อ้าว
พ่อไปดูตอนนู้นกันเถอะพ่อมันเป็นคนเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันอยู่ในคุก พ่อมันอยู่ในคุก
อุ้ย อุ้ย โอ้ยดูสิ
พ่อครับดู
ปกป้องเข้าไปดูสิ เฮ้ย
เฮ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ ป๊าป๊า พ่อดูตอนนี้ อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ไปดูตอนนู้น อันนี้โหลดอุ้ยอุ้ยตัวใหม่ ป๊าป๊า
โอ้
พ่อ
คาโนโท โซรัต
ตัวนี้เคยมีแล้ว โอ้ my god ถ้าเราจะทำให้ไดโนเสาร์เสียงเราต้องทำเสียงเหมือนตกใจให้ไดโนเสาร์ตกใจ
ใช่ใช่ ไปดูตัวเล็กสิตัวเล็กขวามือเนี่ย
เฮ้ยตัวใหม่เนี่ย เย้
ไหนไปดูตัวใหญ่สิ ทีเล็กไง
ตัวนี้ก่อน
ปกป้องครับ
เราปลุกมัน
ปกป้องทางนี้ครับ
พ่อ ว้าวตัวนี้ใหญ่ เยอะเลย
ไปถ่ายรูปป่ะ
ดูดิโอ้โหไม่เห็นน่ากลัวเลย แบบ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  เฮ้ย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  โอ้ยมันมาแล้ว มันสะบัดหาง
ตัวใหญ่มากเลยปกป้องไปยืนถ่ายรูปซิเดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ครับ
กลัวไดโนเสาร์ ถ้าเราปลุกมันอ่ะเราต้องแลบลิ้นให้มันเสียงตลกตลก
ใช่ใช่
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ตกใจไหม
Let's go. พ่อไปดูตัวอื่นกันเถอะ ตอนนี้ชื่ออะไรอ่ะพ่อ
น้องไปยืนตรงนู้นไป กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
มันเป็นหุ่น
อ๋อมันเป็น
พ่อมันกวักมือ แม่มันจะมีเสียง ตอนนี้มีตุ๊กตุ๊ก พ่อ
ว่ามันเขี่ยอะไรอ่ะ
เนี่ยอาหาร พ่อมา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 
ไปไหนต่อครับไปไหนต่อกันดี
เฮ้ย คือทำเสียงมันว้า อ้าว มาแล้วใครอ่ะ
ดูตัวใหญ่ เจอถ่ายกับตัวนี้ เออสวยนะตัวเนี้ย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย เคยดู
นั่งทีเล็กอีกแล้ว
อ้าว
อันนี้ไม่มีเสียง
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว เพราะ
ต่อไปไปไหนครับ
เพราะนู่น เดี๋ยว ไปคนนี้อีกแล้ว
โอ้ตัวสูงมากเลยอ่ะ ปกป้องครับมาทางนี้ ตัวสูงมากเลยดูสิคอมันยาวมากเลยอะ เขาวงกตไง จะไปเขาวงกตกันใช่ไหม ไปกันเลย มันจะเป็นยังไงนะเขาวงกตเนี่ย
เอา
เฮ้ยทำไมหัวมันใหญ่ยังเลย ไปถ่ายรูปสิครับไป
มันมันต้องเอา
ลองครับ
เอาไป
ลองไปยืนไปยืนแล้ว
มีเสียง
ไม่มีครับไม่มีเสียง อ่าไปถ่ายรูปเร็วเร็วๆครับ โอเค นั่นแหละครับ ไปเราไปเขาวงกตกันมันเป็นยังไงกันนะ
เขาวงกตมันต้องมีไดโนเสาร์แน่ๆทางตันอ๋อไม่ใช่ทางตัน
อะ เฮ้ยทางตันไหมไม่ใช่
ตันตัน
มันไปตรงไหนดีนะ เฮ้ย ไปดูสิ มันมีอะไร ว้าวเว้ยมันทะลุกำแพงออกมาแล้ว
ไปไปไป
ไปไหนกันต่อดีอะ
ไปต่อ
ไปไปเอ้ยมันอยู่ในไข่มันฟักไข่
มันฟักไข่ออกเป็นลูก
ใช่ครับ
พ่อมัน
ไปเดินทางน้องนำไปเลยครับ
โง่โง่ มาทางนี้ คนนี้เหรอ อ๋อทำไมก็จะที่มันจ่ายตังค์เจีย
เฮ้ยพี่ขายกังหันด้วย กังหันละเท่าไหร่ครับ
หกสิบ
หกสิบเหรอ
จ่ายรู้ไหม
ซื้อแล้วครับ ซื้อแล้วครับห้า
แอบแทงแทงแล้ว
ซื้อแล้วครับห้าสิบบาท อุ้ยไปไหนเนี่ย อุ้ยทำไมเรามาดูป่า เป็นป่าเลยอะ
เฮ้ย ตัน ตัน
ไปไปไม่ตันเดินไป
พ่อพ่อ พ่อไม่ตัน ไม่มีเสียงอ่ะ
ไหน
ไม่มีเสียง
อ๋อมันไม่มีเสียงมันกำลังฟักไข่อยู่มันออกจากไข่ไงนั่นน่ะ
มันเป็นลูกปั้น
ใช่ ไปแล้วเดินทางต่อครับ เดินทางกันต่อ อุ้ยพี่ทะลุออกมาได้ไงอ่ะ
เซนเซอร์
โอ้ยมีเซ็นเซอร์ด้วย เฮ้ ไปดูซิมันคืออะไร ไหน โอ้ยมีน้ำพุด้วย มันพ่นน้ำออกมาด้วย
อ้าว เฮ้ย แล้วโผล่มาตรงอื่น แล้วโผล่มาตรงอื่นอ่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห มันกินแมงกะพรุน มาดูมันกินแมง
ครับ
อยากจับมัน
เฮ้ยไปดูสิ มันมีอะไรบ้าง ว้าว ว้
ว่ามันมันเด้งเฉยๆพ่อไปต่อ ตอนนี้เงียบเงียบ ตอนนี้เงียบ
เฮ้ยมันมีขนด้วยมีขนเหมือนไก่เลยอ่ะ
ใช่ขนไดโนเสาร์ไก่หรือเปล่า พ่อครับไปต่อ ตอนนี้เป็นมันเป็นลูกปั้นหมดเลย มันทำมาจาก
ดูมันมีวิดีโอด้วย มันโดนขังคุกไว้ใช่ไหม
มามาถ่ายใหม่เร็วๆหนูหนูยืนเฉยๆหนู
ไปเดินต่อไปครับ
พี่เอาโทรศัพท์หนูดิ
โอ้มันเรืองแสงด้วย ว้าว
เนี่ยของหนูมันแฟลชอัตโนมัติ
หนูยืนเร็วๆพี่เขาจะมาแล้วหนูยืนเร็วๆ
ได้ออกไปเลยครับ
เออถ่ายดีๆดีๆพ่อชายถ่ายไดโน
มันออกมาแล้ว โอ้ออกแล้ว มาดูสิ
เป็นหนึ่งเอาอันนี้ไหมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเอาอันนี้ไหม
มีเสื้อไดโนเสาร์ด้วยปกป้อง เอาไหม
แก่แล้ว
อยากได้ไหม
แม่อยากได้หนูเป็น ดำชักไป
เอาแล้วแม่ หนูไปหนูไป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 
ว้า อยากได้ไหน ตัวนี้เหรอ ไปไปจ่ายตังค์แล้วงั้นน่ะ
จ่ายตังค์
หรือจะเอาเป็นแบบนี้ เอาเป็นเซตไหม เอาเป็นถุงไหม เอาเป็นถุงแบบนี้ไหม
ไม่เอา